ไม่รีวิวรุ่นนี้ไม่ได้แน่นอน สำหรับหูฟังตัดเสียงครอบหูยอดฮิตตลอดกาลจาก Sony โดยตัวนี้เป็นรุ่นที่ ห้า ของ Sony นะครับ ชื่อมาแนวเดิมอ่านยากเช่นเคยกับชื่อ ดับเบิลยู เอช หนึ่งพัน เอ็กซ์ เอ็ม ห้า นอกจากหลายๆคนจะตั้งตารอหลายสำนักรีวิวก็ยังเทคะแนนให้แบบเต็มๆ โดยตัวหูฟังก็เปลี่ยนดีไซน์มาแบบใหม่หมดจดไม่เหลือเค้าเดิมเลยนะครับ และเพิ่มการปรับปรุงคุณภาพเสียงให้ตัดเสียงได้ดีขึ้นกว่ารุ่นก่อนหน้า แต่ราคาเปิดมาจะสูงกว่ารุ่นเดิมอยู่สักนิดกับราคา หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เดี๋ยวไปดูกันเลยครับว่าเป็นยังไงบ้าง อย่างแรกที่เห็นเลยก็คือดีไซน์นะครับ เปลี่ยนไปเกือบทั้งหมดเลย ซึ่งเราก็เคยเล่าไปในคลิปข่าวตอนเปิดตัวก่อนหน้านี้ว่ามีความใกล้เคียงกับ Bose เจ็ดร้อย กับ AirPods Max อยู่เล็กน้อยเลยนะครับ ซึ่งตัว Sony ตัวนี้นะครับ วัสดุของเขาก็จะเป็นพลาสติกด้านคล้ายๆเดิมเลย ส่วนที่มีการเปลี่ยนแปลงจะเป็นหนังหุ้มก้านหูฟังและที่ครอบบริเวณหู ตัวนี้จะให้ feeling ดูเป็นหนังสังเคราะห์มากกว่ารุ่นก่อนหน้านะครับ แต่จับแล้วรู้สึกนุ่มกว่าเดิมพอสมควร ตัวก้านด้านบนมีความบางลง เวลาปรับก้านขึ้นลงนะครับ ก็จะไม่เป็น step แบบรุ่นก่อนๆนะครับ ตัวนี้จะปรับได้ละเอียดขึ้น ใส่ได้พอดีกว่าเดิมครับ ทีนี้พวกเราลองสวมใส่ดูก็คิดว่าสบายกว่ารุ่นก่อนหน้า ถึงแม้น้ำหนักพอๆกัน แต่ตัว ear cup เนี่ยก็ลดความรีน้อยลง มีพื้นที่กว้างมากขึ้น รู้สึกว่าครอบหูได้ดีกว่านะครับ สำหรับคนใส่แว่นก็ไม่รู้สึกว่าโดน ear cup บีบขาแว่นแต่อย่างใด ค่อนข้างใส่ได้สบายทีเดียว อีกจุดที่ต้องพูดถึงเลยก็คือการพับหูฟังและเคสนั่นเองนะครับ ตัวนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าจะไม่สามารถพับได้แบบตัวก่อนแล้วนะครับ ก็เลยทำให้ตัวเคสของรุ่น ห้า จะมีขนาดใหญ่กว่าตัว สี่ อย่างเห็นได้ชัด ถ้าเพื่อนๆที่อยากจะพกพาแล้วหยิบใส่กระเป๋าที่เป็นถุงผ้านะครับ จะรู้สึกว่าเทอะทะพอสมควร แต่สิ่งที่ต้องชมในเคสตัวใหม่ก็คือมีช่องพร้อมฝาปิดแบบแม่เหล็กสำหรับเก็บสายต่างๆมาให้ด้วยนะครับ คิดว่าใช้งานง่ายกว่ารุ่น สี่ อยู่ครับ มาดูด้านการเชื่อมต่อกันบ้างนะครับ ก็สามารถเชื่อมต่อได้ สอง วิธี โดยจะเป็นทั้งแบบเสียบสายและไร้สาย ซึ่งการเสียบสายก็สามารถใช้สาย สามจุดห้า ได้เลยนะครับ ส่วนการเชื่อมต่อแบบบลูทูธตัวนี้เป็นบลูทูธเวอร์ชัน ห้าจุดสอง เชื่อมต่อได้รวดเร็วโดยการกดปุ่ม power บนตัวหูฟังข้างซ้ายค้างไว้ จนไฟแสดงสถานะเป็นสีฟ้า แล้วก็เลือกเชื่อมต่อในมือถือก็เรียบร้อยครับ และเช่นเคยครับ ตัวนี้ก็มีฟีเจอร์ Google Fast Pair มาให้สำหรับคนที่ใช้มือถือ Android หรือถ้าเปิดหูฟังเตรียมเชื่อมต่อเนี่ย ก็จะมีหน้าต่าง pop-up ขึ้นมาบนแล็ปท็อปหรือสมาร์ทโฟนบางรุ่นด้วยนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเชื่อมต่อสะดวกครบครันตามสไตล์ Sony ครับ ด้านการควบคุมนะครับ ตัวนี้จะแบ่งเป็น สอง จุดนะครับ จุดแรกก็คือการแตะหูฟังฝั่งขวา ซึ่งการไถไปด้านหน้าก็จะเป็นการเลื่อนเพลงถัดไป ไถไปด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นการเลื่อนไปเพลงก่อนหน้า หรือไถขึ้นไถลงจะเป็นการเพิ่มเสียงและลดเสียงนะครับ แตะสองครั้งนะครับจะเป็นการเล่นหรือหยุดเพลง หรือถ้ากดค้างตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นการเรียกใช้งาน Voice Assistant ครับ ส่วนที่เพิ่มเติมมาสำหรับการควบคุมหูฟังก็คือการกดค้าง สอง นิ้วเพื่อเปิด Speak to Chat และการเอามือป้องหูฟังด้านขวาเอาไว้เพื่อใช้งาน Ambient Mode ชั่วคราวก็สามารถทำได้เหมือนเดิมครับ
และนี่นะครับคือโหมด Speak to Chat ครับ เมื่อเวลาเจมพูดออกมานะ หูฟังจะจับเสียงพร้อมกับ fade เสียงดับลงครับ รวมถึงเปลี่ยนเป็น Ambient Mode ครับทำให้เราได้เสียงภายนอกใช้สำหรับเพื่อการตอบโต้สนทนากับคนรอบข้างครับ
I'm over here, gotta get across.
นอกจากนี้เองนะครับตัว Sony เนี่ยยังสามารถหยุดเล่นเพลงได้เพียงแค่เอามือแปะค้างไว้ที่หูฟังทางด้านขวานะครับ เพลงเนี่ยจะ fade ดับลงพร้อมกับเปลี่ยนเป็น Ambient Mode ก็ใช้สำหรับสนทนาได้เช่นกันครับ
ส่วนหูฟังข้างซ้ายนะครับก็จะเป็นปุ่ม power แล้วก็ปุ่ม noise cancelling ปุ่ม ambient sound ซึ่งสามารถ custom การควบคุมเพิ่มเติมได้ในแอป Sony Headphone ด้วยนะครับ มาดูด้านของไมโครโฟนกันบ้างครับ ตัวนี้นะครับมีการลดไมโครโฟนจาก ห้า ตัวเป็น สี่ ตัว แต่ว่าเป็นแบบ beam forming นะครับ ซึ่งตรงนี้เขาจะใช้ เอ ไอ จับเสียงเราได้อย่างแม่นยำ เดี๋ยวจะทดสอบให้ดูกันนะครับว่าระหว่างรุ่นที่ สี่ และรุ่นที่ ห้า ไมโครโฟนจะต่างกันขนาดไหนครับ
และตอนนี้นะครับเสียงที่เพื่อนๆได้ยินนะมาจากเจ้าไมโครโฟนของ Sony ตัวเก่านะครับ ดับเบิลยู เอช หนึ่งพัน เอ็กซ์ เอ็ม สี่ นะครับ แล้วตอนนี้ครับเสียงที่เพื่อนๆได้ยินมาจากเจ้าไมโครโฟนของ Sony ดับเบิลยู เอช หนึ่งพัน เอ็กซ์ เอ็ม ห้า ครับ ก็ลองดูนะว่ารับเสียงเป็นยังไงบ้างครับ คร่าวๆนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ครับ
มาดูที่แบตเตอรี่ครับ สามารถใช้งานได้ สามสิบ ชั่วโมงต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง อันนี้เท่ากับรุ่นก่อนหน้าเลยนะครับ แต่ส่วนที่ปรับปรุงมาเนี่ยก็จะเป็นการชาร์จไวที่ชาร์จเพียง สาม นาที จะใช้งานได้ สาม ชั่วโมงครับ part ต่อไปก็เข้ามาดูในแอปพลิเคชันกันบ้างนะครับ ซึ่งเข้ามาหน้าแรกนะครับ ด้านบนเนี่ยจะบอกสถานะแบตเตอรี่ ถัดลงมาก็จะมีแท็บให้เลือกถึง สี่ แท็บเลยครับ แท็บแรกก็คือ Status นะครับ จะบอกว่าตอนนี้เราทำอะไรอยู่ฟังอะไรอยู่นะครับ แท็บที่สองครับ Sounds อันนี้น่าจะเป็นส่วนที่ต้องใช้เยอะที่สุดเลยนะครับ ซึ่งเข้าไปก็จะเป็นโหมด Ambient Sound Control ที่ให้เราปรับระหว่างตัดเสียงรบกวนหรือว่า Ambient Sound ครับ หรือว่าปิดทุกโหมดไม่ใช้งานครับ ถัดลงมาก็คือ Speak to Chat นะครับ ถ้าเราเปิดใช้งาน ตัวหูฟังก็จะตรวจจับการพูดของเรานะครับ ถ้าเรามีการพูดนะครับ เพลงก็จะหยุดให้อัตโนมัติ ส่วนตรงนี้ครับก็จะเป็น อี คิว ซึ่งเลือกเป็นแบบ Preset หรือแต่งเองก็ได้ครับ ถัดลงมาจะเจอส่วนเกี่ยวกับ สามหกศูนย์ Reality Audio Setup ลงมานะครับ Bluetooth Connection Quality ตรงนี้ให้เลือกเป็น Priority on Sound Quality นะครับ เสียงก็จะดีขึ้นนะครับ ส่วนสุดท้ายนะครับก็จะเป็นการเปิดใช้งาน ดี เอส อี อี Extreme เพื่อเพิ่มรายละเอียดของเสียงให้กับเพลงที่เราฟังนั่นเองนะครับ ส่วนการตั้งค่าปุ่มหรือการควบคุมต่างๆ ก็สามารถตั้งค่าได้ในหน้า System เลยครับ หรือใครอยากจะเชื่อมต่อบริการต่างๆ เข้ากับหูฟังก็เข้าไปที่ Service ได้เลย ซึ่งตอนนี้ก็จะมีแค่ Spotify Tab เท่านั้นนะครับ มาดูส่วนที่ขึ้นชื่อของตัวนี้เลยครับ ก็คือเรื่องของการตัดเสียงรบกวนนะครับ รุ่นใหม่นี้ก็จะมีการเพิ่มชิปเซ็ตทั้ง คิว เอ็น วัน และ วี วัน นะครับ สองชิปนี้ครับจะทำงานร่วมกันเพื่อประมวลผลเสียงให้ดีกว่าเดิม และเพิ่มไมโครโฟนตัดเสียงนะครับเป็นข้างละ สี่ ตัว โดยรวมมีไมโครโฟนสำหรับตัดเสียงรบกวนถึง แปด ตัวเลยครับ ซึ่งเขาไม่ทำให้เราผิดหวังเลยเพราะตัดเสียงได้เงียบกริบจริงๆ เสียงหายไปในระดับ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวครับ พวกเสียงลมเสียงบรรยากาศในออฟฟิศจัดได้ว่าเงียบมากๆ และแน่นอนว่าพอเปิดเพลงเข้าไปอีกครับ เสียงรบกวนทั้งหมดแทบจะหายไปไม่ได้ยินเสียงรอบข้างเลยครับ ส่วนเพื่อนๆที่อยากได้การตัดเสียงรบกวนแบบอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้ก็ยังมีฟีเจอร์ Adaptive Sound Control ที่จะคอยตรวจจับเสียงข้างนอก แล้วก็ปรับให้เราแบบออโต้เลยนะครับ ซึ่งการตัดเสียงจะเป็นยังไงเดี๋ยวลองไปฟังกันดูครับ ภาพรวมนะครับก็เรียกได้ว่าตัวนี้มาอย่างครบครันทีเดียวครับ ถือว่าเป็นหูฟังตัดเสียงรบกวนที่น่าจะดีที่สุดในตอนนี้แล้วครับ ส่วนเรื่องเสียงจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวไปฟังทดสอบเสียงกันเลยครับ
Hey, now that our names are written in stone, let's be honest, sounds like home. Still I'm here alone and I'm calling your phone.
Don't know what you do, but you make me feel fine. And you can't deny we are not just killing time.
Outside says chirp, not a camera phone. Told you I'ma make you Channels on. Why you acting different when the camera's on? Why you acting different like your paper long? Hey. Now I'm in the game, I was on the bench. First I was renting, now I'm collecting rent. First it was the Beamer, now I want the Benz. Spending all the back like here I go again. Outside says chirp, not a camera phone. Told you I'ma make, keep the channels on. Why you acting different when the camera's on? Why you acting different like your paper long? Eight day wake up and I thank God. Bad decision got you wishing you could say nah. My city gritty, you could get hit any day now. On my mama, I'ma move my family way.
โอเคครับ ด้านเสียงถือว่าดีมากๆนะครับ ก็ขอเล่าสเปคก่อนเลยครับ ตัวนี้ขนาดของ driver เสียงเนี่ยมาขนาดข้างละ สามสิบ มิลลิเมตร ปรับจูนเสียงมาอย่างดีครับ บวกกับเทคโนโลยี ดี เอส อี อี Extreme เนี่ยเพื่อเพิ่มรายละเอียดเสียงที่ถูกบีบอัดออกไปให้ดียิ่งขึ้นนะครับ และนอกจากนี้ครับยังรองรับการสตรีมเพลงคุณภาพสูงเป็น codec แอล แดค เช่นเดียวกับรุ่นก่อนเลยครับ ในด้านของเสียงนะครับ จากที่ฟังไปพวกเราการันตีแน่นอนครับ เสียงที่ได้ก็จะเป็นตามคุณภาพแบบฉบับของ Sony เลยครับ โทนเสียงจะออกไปทางที่อุ่น เบสลึก กระชับ มีแรงปะทะแบบกำลังดีครับ ย่านเสียงกลางก็มีรายละเอียดที่ชัดเจน เนื้อเสียงเนียนเข้ากับย่านอื่นได้เป็นอย่างดี เสียงสูงครับ หางเสียงทอดไกล มีความเป็นประกายไม่เสียดหู เวทีเสียงก็แยกแยะชิ้นดนตรีได้โดยง่ายครับ มีความกว้างและมีความโปร่งกว่ารุ่นก่อนด้วยนะครับ ตัวเสียงร้องนะครับจะอยู่ระนาบเดียวกับแนวเครื่องดนตรี แต่ไม่มีอาการจมหายแต่อย่างใด ซึ่งบางเพลงที่เราไม่เคยได้ยินชิ้นดนตรีนะครับ ตัวนี้สามารถขับออกมาให้ได้ยินด้วยนะครับ และนอกจากนี้ครับ ใครที่ยังไม่พอใจเสียงอยากจะปรับแต่งเบสให้มากขึ้น อยากจะได้แหลมมากขึ้นนะครับ ก็ปรับแต่ง อี คิว เพิ่มเติมได้ในแอป Sony Headphone เลยครับ ก็มีหลายคนถามเข้ามาครับว่าตัว เอ็ม สี่ กับตัว เอ็ม ห้า เนี่ยแตกต่างกันยังไงนะครับ เราก็ได้ทำตารางสรุปมาให้ดูกันแล้วนะครับ ก็สรุปจบเลยครับ แน่นอนว่าตัวนี้เป็นหูฟังตัดเสียงระดับท็อปๆในตลาดเลยครับ ก็เหมาะแน่นอนสำหรับคนที่เดินทางบ่อย หรืออยากได้สมาธิทำงานในออฟฟิศ เพราะการตัดเสียงและคุณภาพเสียงเนี่ยดีมากๆ และเหมาะมากๆสำหรับการซื้อใช้เป็นตัวจบ ซื้อรอบเดียวก็อยู่ได้ประมาณ สี่ห้า ปีเลยครับ แต่ตามจริงแล้วยังมีเรื่องที่เราอยากให้เพื่อนๆเนี่ยเอาไปตัดสินใจสองอย่างนะครับ ก็คือการอัปเกรดของรุ่นนี้ไม่ได้ต่างจากรุ่นก่อนแบบเห็นได้ชัด ยกเว้นแค่เรื่องของดีไซน์กับอีกเรื่องนะครับ ต้องระวังไว้เลยก็คือตัวนี้ไม่มีมาตรฐานการกันน้ำมาให้ ก็อาจจะต้องระวังการใช้งานสักนิดนึง แต่ถ้าไม่มีอะไรต้องกังวลไม่ได้ใช้งานแบบเสี่ยงๆนะครับ ก็ถือว่าน่าจะเป็นตัวจบได้เลยครับ หากสนใจอยากอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมหรือสั่งซื้อตัวนี้นะครับ พวกเราแนบลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอแล้วนะครับ ซึ่งก่อนจะจากกันไปฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ให้กับพวกเรา mercular เพื่อนสนุกทุก hobby ด้วยนะครับ แล้วยังไงพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ